สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับ คลิปนี้มาพบกับท่านผู้ชมตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ ตี 4:30 11 ตุลาคม 2565 ครับ มีพี่น้องทางบ้านนะครับคอมเมนต์มาถามเกี่ยวกับเรื่องเงินชาวนานะครับ ว่าวันที่ 15 ตุลาคม 2565 นี้ จะมีการโอนเงินให้พี่น้องชาวนาใช่ไหมเข้าบัญชีเกษตรกรเลย เป็นเงินโครงการประกันรายได้ข้าว ตกลง 15 ตุลาคมโอนใช่ไหมมีคนถามมา หลายคนเหมือนกันนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมทางบ้าน คอมเมนต์มาว่าเห็น มีการโพสต์การแชร์ว่าวันที่ 15 ตุลาคมนี้นี่ ในโซเชียลนี่ บอกว่ารัฐบาลจะโอนเงินประกันรายได้เข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา ให้เช็ค ช่องทางการได้รับเงินหรือว่าเช็คว่าเงินเข้าไม่เข้าด้วยทำยังไงทำนองนี้ ก็มีทางบ้านถามมาว่าตกลงวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ยโอนชาวนาใช่ไหม นะครับ คำตอบครับไม่ใช่ครับวันที่ 15 ไม่ใช่วันโอนเงินนะครับ หรือแม้กระทั่งวันที่ 14 ตุลาเนี่ยก็ไม่ใช่วันโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนา 15 ก็ยังไม่ใช่วันโอนเงินครับโครงการประกันรายได้ข้าวเนี่ยไม่ใช่วันโอนนะครับ เพราะว่าโครงการนี้จะต้องถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก่อนนะครับเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติ นะครับ โครงการอนุมัติงบประมาณก่อนหลังจากนั้นบอร์ดธกส.จะมีการประชุมกันก่อน พอประชุมกันเสร็จหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะเริ่มดำเนินโครงการได้ขั้นตอนเขาจะเป็นอย่างนั้น เมื่อเริ่มดำเนินโครงการได้ก็จะมีคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา เมื่อประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันใดนะครับ การจ่ายเงินก็จะเกิดขึ้น มีการโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวนาเนี่ย โอนเข้าบัญชีพี่น้องชาวนาเนี่ยภายในไม่เกิน3วันทำการนับจากวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนี่โครงการประกันรายได้ข้าวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ขณะนี้เอางี้ดีกว่าวันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 65เนี่ยช่วงสายๆมานี่ก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสว่างมานี่ครับ สายมานี่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ก็ยังไม่แน่ว่าเรื่องประกันรายได้ข้าวนี่จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 11 ตุลาคมหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี 11 ตุลาคม 65 แต่ก็ยังไม่สามารถดำเนินงานได้ภายใน 15 ตุลาคม 65 อย่างแน่นอนเพราะหลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการสมมติอนุมัติ 11 ตุลาคมเลยนะสมมติ ก็ต้องบอร์ดธกส.ประชุมกันก่อนบอร์ดธกส.ประชุมกันก่อนก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าววันจ่ายก็จะเกิดขึ้น3วันทำการนับจากวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโดยคณะ กรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงรูปแบบมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งต้องเข้าที่ประชุมครม.ก่อน เข้าที่ประชุมครม.อนุมัติโครงการอย่างเดียวยังไม่พอยังรอบอร์ดธกส.ประชุมกันอีก เพราะว่าเขาจะต้องใช้เงินของธนาคารธกส.นี่จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไปก่อนเสร็จแล้วรัฐบาลค่อยเอางบประมาณมาคืนธนาคารธกส.อีกครั้ง เงินมันจะเป็นอย่างนี้เงินวิธีจ่ายเพราะนั้นต้องอาศัยหน่วยงานหลายส่วนประชุมกันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนจึงดำเนินโครงการได้เพราะนั้นวันที่15จึงไม่ใช่วันจ่ายเงินให้เกษตรกรชาวนาอย่างแน่นอนนะครับ เหตุผลข้อที่1ครม.ยังไม่ได้อนุมัติ หรือแม้กระทั่งวันนี้11ตุลาคมสายมาเนี่ยเกิดเข้าที่ประชุมครม.และครม.อนุมัติก็ยังทำไม่ทันวันที่15ตุลาอย่างแน่นอนนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับรอฟังข่าวต่อไปครับว่าจะสามารถจ่ายได้วันไหนต่อไปนะครับ ซึ่งวันจ่ายจริงๆแล้วไม่ใช่ตามนี้นะครับวันจ่ายเขามีการกำหนดไว้ก็จริงเช่นงวดที่1เนี่ยเขาเรียกว่างวด14ตุลาแต่นั่นคือชื่องวดครับแต่ไม่ใช่วันจ่ายเงินส่วนวันจ่ายเงินจริงๆเนี่ยจะเกิดขึ้น หลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลังบอร์ดธกส.อนุมัติหลังมีการดำเนินงานประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเราก็ต้องรอดูว่าวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันแรกจะเป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่นั้นแหละครับนับไปอีก3วันทำการเจ้าจะมีการจ่ายโอนพี่น้องชาวนาต่อไปซึ่ง ถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการนี้ช้าเขาก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงช้าออกไป แต่ว่าเวลาประกาศเขาจะประกาศว่าเป็นงวดของ14ตุลาประกาศย้อนหลัง อาจจะประกาศทีเดียว3งวด4งวดซ้อนในวันที่ประกาศนั้นหลังจากนั้น3วันทำการก็จ่าย3งวด4งวดซ้อนไปเลย ก็ได้ และหลังจากนั้นก็จะประกาศตรงงวดไปสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งไปเพราะโครงการประกันรายได้เนี่ยเขามี33งวดโดยเขากำหนดไว้ว่างวดแรก14ตุลาซึ่งวันที่14ตุลาไม่ใช่วันจ่ายเงินแต่เป็นวันตั้งชื่อว่างวดแรก14ตุลาคนระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน14ตุลาเนี่ยจะเป็นผู้ได้เงินของงวด14ตุลาก็คืองวดแรกซึ่งจะได้ตอนไหนก็แล้วแต่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงพอประกาศวันไหนก็ช่างแต่ว่าเขาจะประกาศย้อนหลังว่า เป็นงวดของ14ตุลาประกาศย้อนหลังว่าเป็นงวดของ21ตุลา7วันประกาศครั้งหนึ่งนะครับ ประกาศย้อนหลังมาเป็นงวด28ตุลาทำนองนี้ห่างแต่ละงวดห่างกัน7วันนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถประกาศได้ภายใน14หรือ15ตุลานี้แน่นอนเพราะคณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติก็จะต้องไปประกาศทีหลังนั่นแหละพอไปประกาศทีหลังแล้วก็ประกาศจ่ายย้อนหลัง พอประกาศจ่ายย้อนหลังไปต่อไปมันจะเริ่มตรงงวดก็ประกาศสัปดาห์ละครั้งแล้วจ่าย3วันทำการหลังการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศสัปดาห์ ละครั้งจ่าย3วันทำการหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตรงงวดตรงงวดไปทุกสัปดาห์งวดสุดท้ายก็26พฤษภาคม2566 2566 26พฤษภาครับงวดที่33นี่คือลักษณะการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวซึ่งก็ต้องรอต่อไปว่าเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่เมื่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็จึงจะมีการดำเนินการต่อไปซึ่งวันที่15ตุลาคม ตามคำถามที่ถามมาว่าชาวนาจะได้รับการโอนเงินประกันรายได้ข้าว งวดแรกใช่ไหม จึงไม่ใช่วันที่15เป็นวันได้เงิน นะครับวันที่14หรือ15เป็นชื่องวดแรกของโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ เมื่อฟังเข้าใจตามนี้แล้วก็ติดตามข่าวกันต่อไปว่าจะเข้าคณะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่และจะเกิดการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อไหร่และจะได้เงินเมื่อไหร่เป็นเรื่องอยู่ในอนาคตทั้งสิ้นครับไม่ใช่15ตุลาคม65นี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ถามมาครับ ติดตามข่าวที่ช่องตองวันผมครับรับรองว่าท่านจะได้ข่าวจริงข่าวชัวร์เมื่อมีอะไรคืบหน้าที่ใหม่กว่านี้จะนำมาเสนอเป็นระยะระยะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ